มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาลัย นักแสดงและผู้จัดดัง เอฟ นนทพัฒน์ เผยเหตุเศร้าเสียชีวิตแล้วในวัย สี่สิบเจ็ด ปี ผลงานชิ้นสุดท้าย วงการบันเทิงสูญเสียอีกนะคะ เพจดาราภาพยนตร์แจ้งข่าวการเสียชีวิตของนักแสดงและผู้จัดคนดัง เอฟ นนทพัฒน์ เสียชีวิตแล้วในวัย สี่สิบเจ็ด ปี เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา เรื่องเศร้าคนบันเทิง เอฟ นนทพัฒน์ เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง สิริอายุ สี่สิบเจ็ด ปี สวดพระอภิธรรม ศาลา สิบสอง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ บางเขน เป็นความเศร้าของวงการบันเทิงอีกครั้ง กับการจากไปของนักแสดงและผู้จัดคนดังอย่าง เอฟ นนทพัฒน์ นะคะ เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที วันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สิริอายุ สี่สิบเจ็ด ปี โดย เอฟ นนทพัฒน์ นะคะ ทิ้งผลงานชิ้นสุดท้ายในวงการบันเทิงคือซีรีส์รักโคตรโคตรโหดอย่างมึง ที่เขาเขียนบทแล้วก็กำกับการแสดงค่ะ พิธีสวดพระอภิธรรมนายนนทพัฒน์ศรีวิชัยหรือ เอฟ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนกรุงเทพมหานคร ศาลา สิบสอง วันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาพิธีรดน้ำศพ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสวดอภิธรรม วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาสวดพระอภิธรรม สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาสวดอภิธรรมคืนสุดท้าย สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเลี้ยงพระเพล เวลา สิบนาฬิกาพิธีฌาปนกิจ เวลา สิบหกนาฬิกา ณ เมรุ สอง ฌาปนสถานกองทัพอากาศ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ